รายการค้าในวันที่ 4 มกราคม 59 นะคะ ขายสดเตียงนอนสำหรับเด็ก หลังละ 23,000 บาท จำนวน 1 หลัง ให้กับบริษัทเจริญพาณิชย์ โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิง SR 0001/0002 นะคะ ต่อไปเราจะทำการบันทึกขายสดนะคะในโปรแกรมนะคะ เราคลิกไปที่โปรแกรมนะคะ ค่ะให้เราไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ เราไปคลิกที่ Workflow ค่ะ เราจะไปเข้าที่ Invoice สินค้านะคะ จะมีให้เราเลือกระหว่าง 1.1 ขายสดและ 1.2 ขายเชื่อนะคะ ในวันที่ 4 มกรานะคะ เราจะขายสดนะคะ ให้เราเลือก 1.1 ขายสดค่ะ เลขเอกสารนะคะ 0001 ขายสินค้าเงินสดนะคะ ให้เรากดโอเคค่ะ เราจะทำการเพิ่มนะคะ ให้เรากด F3 เพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้โปรแกรมรันให้นะคะ ให้เรา Enter ไปที่วันที่เอกสารค่ะ วันที่เอกสารนะคะ เราจะใส่วันที่ 4 มกราคม 59 นะคะ รหัสลูกค้านะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ ลูกค้าของเรานะคะ คือบริษัทเจริญพาณิชย์จำกัดนะคะ C-04 นะคะ เรากดเลือกนะคะ ให้เรา Enter ลงมาตรงรายการสินค้าเลยนะคะ รหัสนะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ สินค้าที่เราจะขายวันที่ 4 นะคะ ก็คือเตียงนอนสำหรับเด็กนะคะ E-01 นะคะ เรากดเลือกค่ะ เตียงนอนในวันที่ 4 นะคะ เราจะขาย 1 หลังนะคะ ให้เราใส่ 1 ค่ะ แล้วก็ Enter ตรงระบุจำนวนและหน่วยนับนะคะ ให้เรากดโอเค โปรแกรมก็จะทำการคำนวณให้เราอัตโนมัตินะคะ จำนวนมูลค่าสินค้านะคะ ก็คือ 23,000 บาทนะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วเรากด F10 บันทึกนะคะ โปรแกรมก็จะทำการรวมบัญชีให้เราอัตโนมัตินะคะ บัญชีของเราก็จะมีเดบิตเงินสด 24,610 บาท เครดิตขายสด 23,000 บาท เครดิตภาษีขาย 1,610 บาทนะคะ เราก็จะกด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามเราว่าเราจะต้องการพิมพ์หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการพิมพ์ก็ให้เรากด No นะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่างให้เราใช่ไหมคะเพื่อเราบันทึกรายการต่อไปนะคะ แต่ว่าในวันที่ 4 เราจะบันทึกแค่รายการเดียวนะคะ ดังนั้นก็ให้เรา Escape ออกค่ะ โปรแกรมจะถามเราว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่นะคะ ก็ถ้าเกิดเราต้องการยกเลิกให้เรากด Yes ค่ะ ในรายการขายสดนะคะ ก็จะมีขึ้นมาให้เรานะคะ ในเลขที่ภายในนะคะ 0000002 นะคะ ของในวันที่ 4 มกราคมนะคะ บริษัทเจริญพาณิชย์ค่ะ เมื่อขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรา Escape ออกค่ะ ในวันที่ 4 มกราคมนะคะ ก็บันทึกเสร็จแล้วค่ะ